หน้าที่ความรับผิดชอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าคุณจะมาจากพรรคการเมืองไหนก็คือว่าคุณจะต้องฟังประชาชน และในเมื่อเขาไปล่ารายชื่อมามากกว่า แสนรายชื่อเนี่ยแล้วคุณไม่ยอมแก้ตามนั้นเนี่ยนะฮะ มันคือการขาดความรับผิดชอบ กรณีของคุณสุรพลเกียรติชัยกรเนี่ยวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะเขาก็ไปยื่นหนังสือที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเรียกร้องให้กกต.แสดงความรับผิดชอบ ด้วยการลาออกจากตำแหน่งเลย เรียกค่าเสียหายจะฟ้องด้วย86ล้านบาท กกต.ใช้อำนาจโดยไม่ชอบเป็นการใช้อำนาจไม่สุจริตเที่ยงธรรม ทีมงานกฎหมายคุณสุรพลเกียรติชัยกรบอก กกต.ต้องทบทวนใหม่เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับนายสุรพลทางทนายเขาบอก ขอให้แก้ข่าวเรื่องข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาของศาลเพราะนายสุรพลได้รับความเสียหายเขาได้รับความเสียหายจริง ทำไมผมใช้เวลาพูดถึงเรื่องของนายสุรพลเกียรติชัยกรในวันนี้ ผมใช้เวลาพูดถึงเรื่องนี้เพื่อให้เห็น ว่าความผิดปกติของการใช้อำนาจขององค์กรอิสระซึ่ง โยนใบส้มลงมาเสร็จแล้วทำให้คนซึ่งควรที่จะเป็นสสในอดเป็นสส แล้วมันมีผลโดยปริยายเปิดทางให้อีกคนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาแทนแล้วบังเอิญคนนั้นกลายมาเป็นงูเห่าเนี่ยนะฮะ แล้วบังเอิญเปิดทางให้มีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้กับพรรคร่วมรัฐบาลอีก2คนอะไรเงี้ย หรือน้อยกว่านั้นบวกลบมากกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ว่ากลไกมันเกิดขึ้นเป็นดอมิโนในลักษณะนั้นเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยโดยการกระทำแบบที่ทำโดยสุจริต ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง สะท้อนให้เห็นถึงว่าที่มันผิดอัปลักษณ์และต้องแก้ไขและต้องยกเครื่องจริงๆเนี่ย คือทั้งกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งรัฐธรรมนูญ วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ และอำนาจทางกฎหมายที่ให้องค์กรอิสระ มีอำนาจกึ่งตุลาการในการลงโทษทักนักการเมือง ในเวลาที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด มันมีอะไรอุบาทไปกว่านั้นผู้แทนราษฎรเป็นผู้แทนประชาชนไม่ได้ทำอะไรผิดองค์กรอิสระเนี่ย disqualify เขาได้ ด้วยใบส้ม ทั้งที่ถึงเวลา โทษทีแล้วคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองเขาก็รู้ ว่าคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไปทำบุญเนี่ย 2,000 บาทให้กับผู้ซึ่งไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็คือพระ
เพราะกกตวันนั้นชี้แจง
ทุกคนก็รู้แล้วพอศาลวินิจฉัยออกมา
ประเด็นเดียวว่า
มันยิ่งทำให้เห็นว่าอ้าว
มาตรา
แล้วกฎหมายไปให้อำนาจกกต.
173 กรณี 63 วงเล็บ 2แต่ไม่ได้แจ้ง
ทำอย่างนี้ได้ยังไง ปัญหามันไม่ใช่
ข้อกล่าวหารายละเอียดแล้วผมถวาย
แค่กกต. ปัญหามันคือกฎหมายซึ่งไม่ได้เรื่อง
พระส่วนตัว ให้กับ อาจารย์ครูบาสางนะครับ
และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะประเด็นที่วันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าหลายคน
อันนี้จะมีรายละเอียดทั้งหมดครับ
โดยเฉพาะยิ่ง ทีมกฎหมายของคุณสุรพลและก็ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเขาได้พูดมาโดยตลอดก็คือว่าและเขาได้เตือนมาโดยตลอดก็คือว่าเขาเตือนถึงความบกพร่องเหล่านี้ ของ concept ใบส้ม ความบกพร่องของการให้อำนาจองค์กรอิสระในลักษณะนี้และความบกพร่องของกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสและความบกพร่องของรัฐเขาเตือนตั้งแต่ทีมคุณมีชัยเนี่ย ร่างของพวกนี้เนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยนู่นกี่ปีแล้วเขาเตือนตั้งแต่ตอนร่าง แล้วก็ไม่เคยฟัง มาจนถึงวันนี้ มันเลยป่วนไปหมดก็เลยมาต้องมานั่งบ่นกันเหมือนเป็นแผ่นเสียงตกร่องเตือนในสิ่งที่เคยเตือนแล้วก็มานั่งบอกในวันนี้ไหมว่าเห็นไหม เตือนไว้แล้วแล้วก็ไม่เคยฟัง I told you so เคยเตือนไว้แล้วไม่เคยฟัง นะเพราะฉะนั้นภารกิจหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายลูกไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญของพวกนี้มันต้องยกเครื่องแก้ไข และหนึ่งในภารกิจสำคัญคือเฮ้ย ลดอำนาจองค์กรอิสระ ซึ่งไม่มี accountability ต่อประชาชน ทำให้แค่นั้นให้ได้ก่อน ทำสิ่งนี้ให้ได้อย่างน้อยประชาธิปไตยของไทยมันเดินหน้า สถาปนาสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น parliamentary supremacy ขึ้นมาให้ได้ นั่นคือภารกิจในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าได้มีโอกาสร่างกัน